โอ้ ครับ มาพ้ออุ้มนี่ครับ
เก็บ เก็บ ซุ่มเก็บ เก็บเลย เก็บโลด ซุ่มเก็บ
โอ้ อุ้มนี่ครับ อย่างหลายครับ โอ้
เก็บ ซุ่มเก็บ
ครับ หักแล้ว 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 หักแล้วครับ มันบ่ฮอดพื้นครับ ต้องตันใหม่ครับ แม่มันก็แตกครับ
ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ มาย่างเล่นป่าครับ เล่นท่งเล่นท่าครับ มาหาเห็ดครับ เห็ดเผาะครับ สิได้บ่ได้ติดตามครับ นี่นะครับ พ้อแล้วครับ ดอกแรกครับ นี่ครับ พ้อครับ เห็ดเผาะครับ สองดอก นี่ครับ
อ่อนปะ อ่อนแล้วเนาะ
แม่ไก่สองมึงหามึงอีกครับ
พูนดอกมันไงสโลดนะ กุ้มพออยู่พุ่น
ไปแล้วครับ นี่ครับ สองดอกครับ นี่ครับเห็ด เออ เห็ดพูนสอง สาม
ข้างใต้มันเคลียร์ไปเบิ่งข้างใต้มันมีว่า
นี่ครับ
มันเทินกันอยู่ นั่นดิดอกน้อยนะ เออ นั่นดิน้อยมันกำลังขึ้น
นี่ดิดอกนึง
นั่นดิใต้เสียมบักนาวนี่ดอก
นี่ดิดอกนึง
บ่แม่น ข้อยเห็นอยู่
ฮะ ฮะ
นี่
เสียมัน
นี่ครับ ได้สี่ห้าดอกครับ หม่องนี้ครับ นี่ครับ พ้ออีกแล้วครับ ดอกหนึ่งครับ มันสิมีหลายบ่ครับ เคลียร์มึงก่อนครับ สงสัยจะมีดอกเดียว สองดอก ดอกเดียว ไป ครับ เคลียร์หาเรื่อยๆครับ นี่ครับ ดอกหนึ่ง สองดอกคุณครับ เก็บเอาแท็ก เก็บเอา
มองจังสีคนบ่เคลียร์มันออก
มันคือบ่เล่นล่ะ
บ่แม่นเห็ด
หมด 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 หมดแดง หมดแดง เดี๋ยวก็ปล่อยแล้วครับ ได้ละ เคลียร์หาไปเรื่อยๆครับ หมดกะหลาย นี่ครับก็พออีกแล้วครับ
โอเคครับ
โอ้นี่ครับดอกหนึ่งครับโอ้ยดอกใหญ่ขนาดมึงนี่ นี่ก็แม่นครับ
เออนี่ก็แม่นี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 ่ก็เฮ็ด
โอ้นี่ก็เห็ดครับ
ตีแห้งหลายจะมันก็
นี่ เก็บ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 
วันมาพอแล้วนี่ดอกหนึง
นี่แก้วดอกหนึง
แล้วนี่ดอกหนึง มามามา มึงพอบ่
ใช่ โอ้นี่ดอกหนึง ดอกน้อยเบียร์ไหม
สามสี่ดอกกับบ่ทุ่มเอ้ย
ผมก็เห็นน้ำมูอ่ะ
เออเขาก็เอาพอเอาอยู่ เออนี่เด้นี่เด้จอยจอยเอ้ย
สองดอก
เหยียบลูกเอ้ยเหยียบเหยียบสองดอกคุณ
เอาเอาเอา
คุณมีแต่ดอกใหญ่ๆนั่นนั่นนั่น
นี่มันลำคองเลย
โอ้ย
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งเอาเอา
ตบไอ้เหี้ยนี่ล่ะเอ้ย
พออีกแล้วพี่พี่
พี่พี่อุ้ยหลายหลายนี่เดดอกหนึงลูกนั่นนั่นนั่นหลายอีหลี
นี่ครับ
สุดยอด
เออนั่นมีแต่ดอกใหญ่
ยิ้มเกิน
ๆนี่นี่เดลูกนั่นเดดอกหนึง
ได้อีกแล้วนี่ดอกหนึงนะครับ
เออนี่เดดอกหนึง เออ นั่นลูกเอ้า
แต่เดี๋ยว
เก็บว่าบ่พอซ้ำมามาถ้ามันบ่หลงมันจะ
โอ้นี่ครับปล่อยเลยครับ
แม่ลูกมันออกเป็นไร
โอ้นี่ครับ
หมายมันสูง
ดอกมัน
เก็บเอาให้ไม่ยี่สูงเก็บ
เก็บให้มันเก็บแม่
เก็บติล่ะ
นี่ครับ
เอาเออเก็บ
เก็บโอ้ย
มันมัน
มันก็เที่ยว
มัดไปทุกคนมัด
มันกำลังออก
มาเด้อ
มันกำลังออกครับ ฝนตกอีกเทีนึงบับเลย
ตกอีกเทียนึงกินบ่เบิด เออนั่นเป็นจังไดหมานตัวบ่ นี่ดอกนึง หมานหมานหมาน เคลียร์เคลียร์เคลียร์เดี๋ยวถ้วยหนึงก็ไปกินตัวให้ลูกให้หลานกิน บ่ว่าก็ไปนี่
เมื่อกี้มาได้เมื่อกี้
โอ้นี่ครับเพิ่นมาก่อนครับ ป้ามีแต่ดอกใหญ่ๆครับ เพิ่นมาก่อนครับ
มาก่อนได้ก่อน
เบิดทุกคนเลยนี่
ไงเพิ่นมาก่อนครับโอ้เต็มเก็บเต็มกระตาครับ
ตัวว่าไปไหน
บ้า มาเห็ด
เอาเห็ดไปเสียบใหม่ตั้งไว้ว่า
อีบ้า กำลังเก็บครับ
โอ้ นี่เดี๋ยวดอกนึงเนาะ เก็บเอาไหม นั่นดอกมันใหญ่นึง เก็บเอา
นี่เดี๋ยวดอกนึงเนาะ นี่
เนี่ย อยู่ดอกใหญ่นึงเนี่ย
อย่าไปลูกขืนใส่
ครับ ขออนุญาตหาไปเรื่อยก่อนครับ เดี๋ยวเฮียงอีกท้ายเบิ่งอีกทีครับ ครับ กำลังเคลียร์ครับ แล้วเพิ่นเห็นอยู่หั่น
ดอกน้อยๆ ครับ
พูน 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 นั่นแม่ขาวๆ นั่นมันยัง
จะดอกน้อยๆ นี่ เอาไปดอกคือของ เป็นแผ่น เป็นแผ่น
ตัวขาวอยู่
ใส่ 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 นี่ครับ โอ้ย ดอกน้อยโพด
โอ้ย ที่จิ้มเตกสิเบิด
เออ นี่ดิ
มันดอกน้อย
นี่
โอ้ย อย่าจิ้มมันขึ้นมาไว้ มันใหญ่
ดอกน้อยมันแห้งแสบครับ มันพลอย
มันอ่อน หน่อยหน่อย
โอ้ย แต่ที่ขนมเจ้าออกให้หมด
เกี่ยวกันอยู่บ่เยี่ยว
ครับ โอ้ หลายดอกอยู่ครับ สองสามดอก โอ้ อู้ นั่นดิ ต่อกันนั่น บ่แม่นบ่ นั่น
ดอกน้อยๆ แซ่บ
อู้ ดอกใหญ่
โอ้
โอ้ แตกซ้ำ
ตึกเสียมครับ ตึกเสียม โอ้ย ดอกน้อย
โอ้ เป็นอย่างไรเนาะ อันมันใหญ่เนาะ
ถ้ามันใหญ่จะมาเก็บใหม่อีกจัก 3 มื้อ
ครับ มื้อนี้ครับ มันหมอลำครับ มันเป็นป่า
โอ้ย ดอกน้อยๆ ที่กระผาเอาบ่ได้เลย
เฮ้ย
หมดแล้วครับ อีกกำหนึ่งครับ โอ้ นี่แม่นบ่ได้ครับ โอ้ย
โอ้ย น้อย
ทางกูอยู่ไหน
น้อยโพดครับ
ทางกูอยู่ไหน
นี่ดิ
มันน้อย
นี่ดิ ไงแต่
กี่ตัวอะไรแทง
เนาะ มันเป็นมันใหญ่นี่ หลาย
ดอกน้อยที่
ดอกน้อยไง มันใหญ่นี่
มัดมึงมาหากูดิมัด
มันใหญ่จังมาใหม่เด้อขุมเอ้ย ผู้ใดมาก็ได้กิน ถ้ามันใหญ่ กำมือหนึ่งครับ
กำมือหนึ่งครับ อุ้มนี่ครับ
นี่ก็กำมือหนึ่ง
ครับ ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่ โอ้ย นี่มันเป็นเบียร์ครับ
ไว้
คือข่อยก็พอ เอ้า ข่อยบ่ได้ย่านดอก
นี่ดิแก้ว
แตกมันเหี่ยว
โอ้ย ฝานมากี่แตกด้วยหวาน
เคลียร์ครับ เคลียร์ครับ เคลียร์ต่อไปครับ เคลียร์ต่อไป
ใจกันเอา
ปลาเพิ่งนะครับ ปลาเพิ่งครับ ปลาเพิ่ง มาครับ ไม่เกี่ยวครับ
ดอกไม้โหด มันมาก็ต้นนี้ละเสียบด้วย
ที่จะดอกไม้ดอกใหญ่ก็ตั้ง
โอ้ ดอกใหญ่ครับอันนี้ครับ สองดอกแท้เขาว่าซ้อนแท้
นี่เด้ นี่เด้ นี่เด้ลูก นี่เด้
เอา เอา
ต่อมาพี่ กระตาน้ำข่อย พ่อ กระตาอยู่กับหนู
นี่เด้ เลี้ยงอุ้ยหุยอยู่นี่
เอาแก้ว
แกนมากระเบา
เอาไปอมกับอีเต้ยซะนะ เที่ยวอยู่นี่ละ มันไปทอดแกงอยู่
นี่เด้ ฝุ่นน้ำอีเหล่ฝุ่นไปใส่น้ำมัน โอ้ นี่เด้ สองดอก สามดอก สองดอก
ตุ่มหมู
นี่ดอกบักในหนึ่ง
เอาตามมานะ เอาตามมานะ
นี่ได้กรอบหนึ่ง
ตกแต่งหมด
เดี๋ยวนี่ก็ได้หลาย
เพราะในโสเป็นอยู่นี่มันโสใน
โอ้ย บักใหญ่หนึ่งเลย
โอ้ ตาตวม ตาตวมแดดหมด
มันจะดอกน้อยว่าที่ใดไม่ควรบอก
มันบ่หมานก็ตั้งแต่ปี
ขาดเมื่อนั้น
กระดอกน้อยได้อยู่
นั่นนี่ดอกบักใหญ่หนึ่งตัวนั้น
เอาไปก่อน
ขาดเมื่อขาดไม่ขาดคือมันคือจะดอกง่ายๆ มันเป็นดอก
มันใกล้เขาเต้ มันโตขึ้นเก็บเอาบ่เป็นบ่
ขุด เอาบักโจมมาขุด
เอาเสียมสับเอาสี
อู้ น้อยยังนั่น
กระดอกน้อยๆ เอ้ย
กระดอกน้อย ขวดกระสอบมันก็เป็นกระดอกน้อยเลยอยู่บ่ได้สับมันเลย
มันก็มีดอกใหญ่สมอยู่
เอาอายุ
ใช่ล่ะ
โอ้ นี่ดอกบันได
แก้ขึ้นเดียวเดินเดียวเดิน
แตก แตก แตกปุ๊เลย
โอ้ สอง
สาม
อันเดียวหนึ่ง อันหน่อยหน่อย ไม่ป้ายเสียม เออ เออ นั่นแหละ
แสบก็แสบปากโป่ง
นี่เด้
นี่ดอกบักใหญ่หนึ่ง ชัดเจนครับ ชัดเจน แงะขึ้นมาแล้วเรียบร้อย เก็บ ไอสัตว์โทรมา
นี่เด้หน้าดอกหนึ่ง
นี่ดอก
โอ้ย ปึงลึงมาเลย
ใส่มาอีกแล้วครับ
สต็อปไปก่อน
นี่ดอกหนึ่ง
ครับ ดอกหนึ่งครับ
โอ้ นี่ก็ดอกหนึ่งครับ เออ นี่ดอกหนึ่ง
นี่ดิ ดอกหนึ่ง ดอกบักย่างไง พี่ พี่ พี่
ตีคนว่ามัน
สามดอกครับ
นี่แหละ
นึกอีกบัง
นี่เดดอกหนึง
มองกูบังหัว
มองมา
เอามีดกูไปแล้วว่ะเว้ย
มีมา
นั่งซ่อมแห้งบ่ได้ เปิดลั่นหน้าลั่นหลัง
พูนดอกใหญ่หนึง
คุณเอานี้ไปปลูกได้ปะ
ไปบอกอีโต๊ะไปท้องอยู่ไหนเฮี้ยนไปเนี่ยอีสานมาหาไก
ขาดมากเลย
ทุ่มไปได้ตีดอกน้อยมันจะสิออก
เอาอย่างเดียว
น้อย
ของแสบบ้างปะกง
นี่ได้ดอกหน่อยมัน มันหน่อย
นี่สิ
มันหน่อย
ออกคนหัวกระตุกเนาะ
จอยไปหาที่เด็ดดอกเลยจอย
นี่
น่าแก่
ไม่ใช่เรียกง่ายไง
โอ้ที่ดอกสีทับ ดอกสีทับ ดอกนี้ครับ ดอกนี้ครับดอกนี้ครับ
โอ้ดอกนี่2 โลครึ่งโลครับ
ดอกนี้ครับดอกนี้ครับ
บ่ได้มาถี่เด้อ
นี่ได้คือกันบ่แมน
นี่ดีครับโอ้ย
ดอกนี้ครับดอกนี้ครับ ตาเหลียกครับตาเหลียก
โลละ300พุ่นไอ้นี่
โลละพันกับบ่ขายครับ อยากตาโกง
นี่ดี ลาเล่ง
นั่น
เออน่าจะออกเป็นเพื่อนละ
ดอกยังไงนั่นเขาอยู่
เอา
ดอกไงมัน
สิเก็บไปให้ดีจอยไป
สามดอกสี่ดอกเข้าไปก็
โอ้โห
ดอกหนึ่ง
ป่าบักแทกเหม็นมากเลย
มันเป็นเรื่องปกติของไอ้แท็ก
ถ้ามึงข่อยนี่อ้าว นี่นี่ว่าได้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  ต้องเก็บเจ้าต้องเก็บ เราส่งให้มึง
มันสายมันสาย
ก็จะได้กินบ่
ถูกยังใส่มันขาด
หมดแล้วล่ะมั้ง
โอ้ครับมาพออุ้มนี่ครับ
เก็บเก็บซุ่มเก็บเก็บเลยเก็บโลดซุ่ม
โอ้อุ้มนี่ครับย่างไรครับ โอ้
เก็บสุกเก็บ
จุ่มมาได้ก็ดอกก็ได้ดอกเบี้ยแต่ละเก็บเอาเก็บเอาเก็บ
เก็บเก็บเก็บ
ต้องมีเหลี่ยดอก
ต้องเอเล่อยู่วันเวลามันสิมานพี่น้อง
ทำมีไฟแช็ก ลุงยืมมีไฟแช็กบ่
นี่มาทุกอย่าง
ขอเนี่ย
จะไปเฮ็ดหยังล่ะ
ขอเห็ดเผาะ
กระตาเพิ่นเฮียเสียเนาะสาวเนาะ เพิ่นเฮ็ดกระตาเฮียเสียหมู่
อาบะโศกเบิ่งมานี่ ดอกมันอันนั้นมันอยู่น้ำไตสูบมันโศกอันนี้สิดิ้นมัน
มึงเห็นก็พูดเลย
บ่มีบ่มีหามึงมาแล้ว
คุณทั้งน้ำของมาถูกก็มีตัวนั้นโอ้ยนี่เด้ โอ้ยเดี๋ยวมาสั่นไป
ขอยืมไฟแช็กหน่อย
สิเฮ็ดหยังล่ะเด้นี่
ยืมแหน่
ห้วย
ไปเลยหนู
เอามาเลย
มันน้ำฟูมากวะ
น้ำมันไหลมากองกัน มันไหลกองกันผิด
มันอยู่เทิงขี้ดิน กองฟูนอยู่
นี่
เออ ดอกบางใหญ่หนึ่งแล้วอ่ะ ดูตันด้น
ยังบ่
นี่ตีนเขียวมึงเน่า เขานั่งกินเบียร์อย่างเขาหว่านเขา อันนั้นรถมาหว่านเขาตัว
โอ้ยเว้ย จะเป็นวุ่นวายเว้ย
มันคือไปตั้งหามัน
ก็พอได้อยู่
พ่อมันก็ได้หลายแล้วได้กิน เออ ปกติหลายตัวเป็นพ่อ ถ้ายัง พอดอกสนองเขามันพออยู่
มันสิมีอยู่ดอกว่างนี่แหละ เปิดมันมาหาคันบ่ทันได้เคลียร์
นี่นะมองมานเฮามีสุ่ม ถ้าข่อยบ่แอวออกมากินน้ำก็บ่ได้
มีคนดีคนนี้ต่างหากบ่เห็นมัน
จอดรถถึงหม่องสี
พอที่ มันน่าว่าพันธุ์พืชเมียจริง
บ่ได้ยางมาฮู้นี่
มาลักเก็บคนเดียว
สามดอก สี่ดอก ห้าดอกอยู่ นะครับ
แต่บ่คืออยู่พ่ออยู่สูงเลย นี่ยังอะนาว
กี่คลิป
โอ้
เก็บผู้เลี้ยงไว้ตัวเหรอฮะ บ้า
เก็บคือเต็มแห้งไปนั่นล่ะ
โอ้ หลายครับ
ดอกมันเก็บ อ่ะ ให้แม่ยายสูเก็บ
เก็บให้มันเก็บแม่
เก็บสิล่ะ
บ่พอ
เอา
เก็บไว้สูงเลยดอกไม้
มันก็เที่ยว
มันน้อย มึงเอง
โอ้ มันน้อย
มันกำลังออก
มันกำลังออกครับ นี่ แต่พอโตอีกเทื่อนึง บับเลย
ฝนตกอีกเทื่อนึงกินบ่หมด
เก็บดอกไม้ไม่ติดประมาณ
มันขาวๆนี่
นะครับ กำลังเก็บเห็ดครับ
มันกำลังเกิด ดอกน้อยๆ กำลังเกิด นี่ ขาวหน่อยให้ขวดมันถืกฝนนี่เห็นบ่ มันเป็นงานนี่เห็นบ่นี่ ขี้ไก่ของมัน
นี่เก็บเห็ดเผาะครับ โอ้ย
นี่ดิ
ลำบากหลาย
กว่าคัก โอ้ย หม่องนี้ถ้าแม่นเป็นหน่วยจุดดอกมึง เด็กกระตาหน่อยหนึ่งเถอะเว้ย
ลำบากหลาย เมื่อย เมื่อย มันกัดคนมาหาหลายกัน เห็นแน่บ่เห็นแน่ ลูกสาวบ่
ไอ้ห้อยไว้มึง นี่ ดอกใหญ่ๆ เลย
ยำแขวแตกเลยนั่น
นี่เดี๋ยวเห็นบ่
หาต่อไป หาต่อไป
นี่เห็นบ่
ได้อีกแล้ว
ขี้ไก่ของมัน นั่นนี่ขาวๆ นี่ก็แม่นตัวนี้เห็นบ่ มันกำลังเกิด
ถมไว้เนี่ย
มันถมหรอกบ่ได้มาเห็น
เอาไปปลูกไว้เฮียนซั่น นั่นเด้
เห็นบ่
บ่แม่น
นี่เด้กำลังเป็น
น้อย
เออ นี่เห็นบ่ กำลังเกิด มันนี่ เจ้าดอกใหญ่ส่ำกำปั้นก็บ่พอแล้วเว้ย
ฝนตกไหมครับ มื้อนี้ก็พากันมาหาเห็ด
มันหัวจะเป็นจน
มันขาวอยู่ ตอนนั้นมันเกิดขึ้นมาจะดอกขึ้นเห็นบ่คุณ มันต้องขึ้นมาเห็นบ่ เห็นบ่ ตัวขาวอยู่ โอ้ย มันทั้งใหญ่ มันทั้งใหญ่ เห็นบ่ มันขาวอยู่โดด อุ้ย พี่เสียดายเนาะ ที่เสียดายขนาดนั้น โอ้ ผีเป็นขาวอยู่ มันบ่ทันขึ้น นั่น ตัวขาวอยู่พุ่น เห็นบ่
ตัวเกิดก็เกิดครับ
โอ้ย ปาด แต่มันเกิดบ่ได้กระตาหน่อยนึงว่ะ
อ้าว
สวมมึงเย็นเลย
อ้าว ได้กิน
นี่ดิ นี่เห็นบ่นี่ ครับ พี่ตัวขาวเลย
ไหน
โอ้ย เคลียร์เบาๆ เนี่ย
เก่ง จับมือกันดี
อย่า อย่า
มันจะได้ไปเล่นหาพลาสเตอร์อีกได้ท่า
พลาสเตอร์บ่ได้มาเด้
ทั่วไปมันบ่ฮู้ได้เด้อ
เห็นบ่พุ่นนี่ 10 กว่าดอกนี่
ซื้อมาแต่ในตลาด
เอาว่าสิหาว่ารอดตัว จุ่มน้อยๆ เป็นตัวขาวพุ่น เห็นบ่พุ่น
10 กว่าดอกพุ่นเนาะ
พี่เป็นตัว
มาอีกแล้วครับ สองแต้ม
นี่ครับ
นั่นได้ดอกหนึ่ง
เห็ดเผาะ
เออ น่ะ
นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง
นี่นะ แม่นเมื่อตัวน่ะ
จิ้มขึ้นให้มัน
ได้มาสี่แต้มครับ สี่ดอก
นี่เดี๋ยวมีอยู่ในป่าคนนี่นี่แขกเอาให้น้องกินน้ำ ขนมน่ะ
เออ
เอามาแจกก็มาลูก
เอาก็โหลดยังบ่อยาก
หมด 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 ครับ มาหาเห็ดกับพ่อมิมครับ อาหารป่าอีกชนิดหนึ่ง นางใหญ่เติบอยู่ เราสิเอาลงให้เบิ่งครับ ติดตามชมครับ ติดตามชม นี่ครับ พี่น้องครับ ตัดแล้วแล้วครับ มันกำลังสิหักลงครับ รอชม รอชม ว่ามันสิมีด่างให้เหลือกินบ่ครับ รอชมครับ ด่างใหญ่ ด่างใหญ่ครับ กำลังแกะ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 ลงครับ ผม รอชมครับ ครับ หักแล้ว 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 หักแล้วครับ มันบ่ฮอดพื้นครับ ต้องตัดใหม่ครับ แม่มันก็แตกครับ แล้วครับ เพิ่นไปพังทลายฮังของผมเมิด ผมเอามางาม
ๆ เอาฮังมันมาอันนั้นตัวมัน
นี่ อุ้ย นี่หัวน้ำหวานมันอยู่ตรงนี้ครับ ส่ำแขนนี่ครับ นี่ด่างครับ ด่าง
นั่นตัวนั้นเนี่ยมันแสบ
ด่างมันขาดครับ ด่างมันขาด
มันแสบแล้วของเจ้า เดี๋ยวผมกินมันมาแสบ
นี่ฮัง
เดือนหา
ครับ มื้อนี้ครับ มาหาเห็ดกับพ่อมีมครับ โอ้ย หวาน หวานปากอีกแล้วครับ หวานปากอีกแล้วครับ
กำเนาะ
นี่เขาเอิ้นหัวน้ำหวานมันครับ
นึงแล้วมันบ่ยัง
ใส่กุ๊ก นี่ด่างไหมครับ
เต็มฮัง
เต็มฮังจมพร้อม
ลูกมันเต็มเลย
นี่ด่างครับ
ใส่
นี่หัวน้ำหวานของแท้
ใส่เหล้ากิน เอาไว้ใส่เหล้ากิน
เอาตัวนี้กิน
หมานครับ มื้อนี้หมาน เห็ดก็ได้หลาย ได้ฮอดมีมครับ
โอ้ ครับ
ได้เขาทายก็ติดล่ะ
ไปยัง หนึ่ง สอง
ได้อีกแล้วครับ หมานจวด
ได้แล้วบ่ ได้แล้ว ดอกหนึ่ง เอาดอกหนึ่ง ให้มีขึ้นได้ดอกหนึ่ง เออ สามดอกอีกละ
แบ่งข่อยหน่อยติ
อันนี้หนึ่งตกอยู่รถที่ไหน
มันสูง เอ้า
ครับ มื้อนี้ก็ขอจบคลิปลงไว้เพียงส่ำนี้ก่อนครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยครับ และกดติดตาม สวัสดีครับ